มันไม่ไกล แต่ทางมันชันทุกคน
ดู สภาพ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่ไกลค่ะไม่ไกล แค่หอบนิดเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะไปกันที่เขาใหญ่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่น้ำตกหลังเหวค่ะทุกคน
ไม่มีละ
น้ำตกหลังเหวจะอยู่ในวัดธารน้ำตกนะคะ ที่นี่ไม่ได้เป็นอุทยานเหมือนกัน ไม่ได้เป็นอุทยานก็เป็นน้ำตกที่อยู่ในวัดเหมือนกันกับ น้ำตก ผาแดงซับภูเลยนะคะ ก็ที่นี่สามารถมาได้นะคะ สามารถตั้ง GPS แล้วก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้ำตกกันว่าเป็นยังไงค่ะ ถึงวัดกันแล้วนะคะทุกคน เราก็เข้ามาจอดที่วัดกันได้เลย อันนี้ก็ ถ้าใครอยากไหว้พระก็มาขึ้นไปไหว้พระได้นะ แต่ว่า วันนี้เรามาถึงสายแล้ว เราก็เลยลงไปดูน้ำตกก่อนละกัน ตอนนี้ประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะ ในวัด มีของกิน มีกาแฟ นี่เดี๋ยวมันมี signature นี่ แต่เราจะพาทุกคนไปดู
อะไร
นู่นองค์พระองค์ใหญ่ นี่ ให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอ้ นี่เลย นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นทางที่เราต้องลง องค์พระจะอยู่นี่ นี่ทางเดินก็ประมาณนี้
ตก
<laughs> นี่นะคะทุกคน นี่เลย
คือถ้าหลุดตรงนี้ไปหนีคือเรียบร้อยเลยนะ
จะมี ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เขากั้นเชือกเอาไว้
อย่าไปอย่าไป
มันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะ อันนี้เหมือนว่าน้ำจะค่อนข้างน้อยมันก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นเชือกกั้นตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นธารน้ำตกที่จะไหลลงไป ทุกคนเห็นวิวปะวิวดีมากเลย นี่ เนี่ยตรงนี้มันจะน้ำมันจะไหลมาจากข้างบนนู้น ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแบบอะไรยังไง แต่เดี๋ยวเราพาไปดูมุมน้ำตกฝั่งนี้กัน ไปดูมุมตรงนี้กัน นี่ทุกคน หวาดเสียวเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง โอ้โห ถ้าสมมติว่า หลุดมือแล้วตกลงไปก็เรียบร้อยเลย จ้ะ แต่คล้องสายแล้วก็เชือก น่ากลัวน่ากลัว แต่ว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ ประมาณนี้ เห็นไหม มันจะมีธารน้ำตกที่เรา เยอะ ได้เลย
แล้วที่เชือกจับเขาเกิดอ่ะ
ได้เลย
ไล่อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ signature มันต้นไม้เป็นรูปหัวใจอ่ะไล่ตาม
พาทุกคนลงไปข้างล่างกัน ก็ สูงพอสมควรนะคะ แต่ว่าเขามีราวเหล็กตรงเนี้ยเอาไว้ให้ คือระวังนิดนึงแล้วกัน นู่นเลยเห็นไหม เราคิดว่าขาลงอ่ะค่อนข้างชิลเลย เพราะว่ามันเป็นการเดินลง เดี๋ยวมาดูขาขึ้นกันอีกทีแล้วกันว่า จะเป็นยังไง เหมือนว่าตรงเนี้ยจะมีแบบเหมือนทางไปอีกทางหนึ่งมาจากฝั่งองค์พระ เหมือนตอนนี้เขากำลังแบบก่อสร้างฝั่งนี้อยู่ บันไดที่นี่ ไม่ชันเท่ากับที่เหวนรกนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ เพราะว่าเหมือนแบบทุกอย่างกำลังก่อสร้าง ก็ ค่อนข้างเดินง่าย
นี่ ตรงนี้ลงไปได้นะคะ ไม่รู้ว่าลงไปได้ไกลแค่ไหน แต่เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน จะเป็นทางชันๆขึ้นไปแล้วก็นู่นเห็นคนเดินตรงนู้นปะนั่นแหละคือทางที่เราจะต้องเดินกลับ ขาลงอ่ะไม่ลำบากเลยชิลมาก เพราะว่าทางแบบค่อนข้างดีขั้นบันไดไม่ได้เล็กเหมือนกับที่เหวนรกนะคะ เดี๋ยวเรา ต้องเดินกลับแล้ว ก็มาดูสภาพกันว่าจะหอบไหม เราต้องกลับกันแล้ว ขาลงอ่ะคือชิลจริง โห ได้ไหม
เฮ้ยตัวเองเถอะ
โอ้โห
A few moments later.
พักเหนื่อยก่อนได้ไหม อะไรให้ดู มันไม่ไกลนะทุกคน หอบเฉยๆ
ชันแล้วมันถี่ไง
อีกนิดเดียว ใกล้จะถึงแล้ว เรามันลูกพญานาหมื่น แค่นี้อย่าไปกลัว เข้าใจเลย เพราะอะไร พี่ชุดแนวพักตัวนี้ มันไม่ไกล แต่ทางมันชันทุกคน
ดู สภาพ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่ไกลค่ะไม่ไกล แค่หอบนิดเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้ชายเพิ่งขึ้นมาถึง แอบหลบพักตรงไหนมาคะ
ขอตลอดทาง
เอาน้ำมากินก่อน ถ้าบอกว่า เอาจริงมันไม่ไกล จากทั้งหมดเมื่อกี้ เราเดินประมาณ5 นาที เอาจริงถ้าตัดแบบ พักตัดหลบคนอ่ะ มันไม่ไกล แต่มันเหนื่อย ก็ถ้าใครจะมาที่นี่แนะนำนะคะหนึ่งคืออาจจะต้องมาเสื้อกันแดดมีหมวกมานิดนึงเพราะว่าถ้ามาช่วงอย่างเงี้ยมันจะร้อนแล้วก็ ไม่แนะนำ ใครที่ สูงอายุ ข้อเข่าที่มันควรจะเก็บไว้ในใช้ในชีวิตหลังจากเนี้ยอันนี้ไม่แนะนำให้มา ก็ เอาน้ำมาด้วยแล้วกัน
น้ำหมดเลยขวดนึงอ่ะ
น้ำ แนะนำให้เสื้อผ้าธรรมะทแมงรองเท้านะคะรองเท้าก็โชคดีที่
ส้นดีกว่า
เรา ใส่ รองเท้านี้มา
อืม
เราพอดีเรา เตรียมตัวจะ ไปเดินเทรลแล้วก็เดินป่ากันเราก็เลยแบบซื้อรองเท้ามาพอดีก็โอเคเลย ก็ไม่แนะนำรองเท้าแตะ นะคะ ก็หนึ่งคือเอาน้ำมาด้วยสองเสื้อผ้าธรรมะทแมงที่โอเคใส่แล้วมัน ไม่ลื่นไม่หกล้มง่ายนะคะแล้วก็ รองเท้า แนะนำคนเป็นผ้าใบหรือรองเท้าที่สำหรับใช้การเดินการปีนผานะคะ แต่อย่า ไม่เอา ไม่ควร โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็ เดี๋ยว เราไปหาข้อมูลแล้วก็แปะไว้ให้ว่าบันไดอ่ะมันประมาณกี่ขั้นแล้วก็ชัน หรือว่าสูงแค่ไหนละกันแต่เอาเป็นว่า ชันประมาณหนึ่ง ก็ถ้าใครจะมาก็ อาจต้องยืดกล้ามเนื้อ หรือออกกำลังกายมาสักนิดนึง พกสเปรย์ฉีดมาก็ได้ค่ะ โอเค เป็นไงคะ มาอีกปะ
ไม่มา
ไม่เราต้องมาเก็บภาพหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง
มา
ก็ไม่ขนาดนั้นก็เดี๋ยวเราไปแวะไหว้พระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็กลับกันค่ะ
ไม่ได้เขาทำ
อ้าวเราเข้าไม่ได้เหรอ นั่นไงมีคนขึ้นอยู่
นั่นเขามาทำมันนี่เห็นไหมนะเขามาสร้างไอ้นั่นอยู่
อ๋อ โอเคทุกคนองค์พระข้างหลังอะ องค์พระข้างหลังอะยังเข้าไม่ได้เพราะว่าเหมือนเขากำลังสร้างปรับปรุง เหมือนแบบเขาน่าจะสร้างจุดอะไรเพิ่มเนาะก็ไว้โอกาสหน้าพอมาไหว้พระละกันก็คลิปนี้ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ